สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Slowboy Channel นะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ มาตีกอล์ฟกับเยาวชนแชมเปี้ยนของแต่ละไฟล์นะครับ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ เป็นลูกศิษย์ของโปรปักนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมาทำอะไร มีเทคนิคสอนน้องๆยังไงนะครับ วันนี้ผมได้รับบทบาทที่ว่าจะมาแนะนำเรื่องในสนามต่างๆนะครับ แล้วก็มาตีให้น้องๆดู หรือว่าผมจะต้องดูน้องๆก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ลูกนี้ตีหลุดขวาเพราะอะไร
ผมคิดว่าผมเล็งไม่ตรง
เล็งไม่ตรง แล้วก็เรียกเหล็กที่ระยะ
ครับมันไม่
เกินไปนิดนึง
ไม่ครับผมคิดว่ามันไม่น่าถึงผมก็เลยเบรกเลย
หรือเปล่า อ๋อโอเค เนี่ยสำคัญก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเราผิดอะไร ก็แค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช็อตต่อไป เกือบไปแล้วครับ ทำได้ก็ ทีนี้ก็ต้องไปดูธงอีก30หลาธงหน้าชิปยากปะล่ะเราต้อง game plan นิดนึงค่อยๆค่อยๆบอกน้องไปเรื่อยๆจะเริ่มลงลึกแล้วเพราะว่าน้องๆเนี่ยเริ่มขึ้น flight ที่เล่นแท่นโปรแล้ว game plan นะการเลือกช็อตมีผลเยอะมากนะเพราะฝีมือการตีนี่คือสูสีกันหมดละ ให้เนียน
ค่ะ
มันจะต้องลงลึกไปในเรื่องของ game plan
ค่ะ
การวางแผนการเลือกช็อต
อืม
อันนี้จะสำคัญมาก
อืม
ตรงนี้แต่คิดว่าแต่พอแนะนำได้แต่ว่า
ค่ะ
ทีเนี้ยมันต้องแบบเหมือนค่อยๆค่อยๆบอกอธิบายนิดนึง
ต้องมีเวลาให้ ค่ะใช่ๆอาใช่ๆหนูก็อยากออกกับโปร
ใช่มาออกรอบกันเงี้ยบ่อยๆได้ โอ้ครับ
จริงเพราะว่า
ยินดี
ตรงเนี้ยเริ่มจะแบบมีปัญหาแล้วค่ะ
เพราะเราระยะเราไม่ได้เปรียบเขาแต่เราได้สามารถเล่นเนียนๆได้ใช่เกมเรา
ค่ะ ต้องวางแผน ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตีไปลูกน่าจะออก เป็นยังไง ลองเดาก่อนว่าน่าจะออกนี้จากประสบการณ์เราอะแล้วลองแบบคุยกับพี่เต๋ดู
อืม คุยมาแล้วเดี๋ยวพี่จะบอก
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราบอกแต่ลายแล้วให้พี่เต๋บอกว่ามันจะออกอย่างนี้มัน
ประมาณ
เราต้องฝึกเองลองดูดิ
ถ้าลายแบบเนี้ยหนูจะตีเฟด
โอเค
ลายอย่างนี้จะตี fade
ใช่มันจะปิ้นนิดหน่อยอะ
มันจะปิ้นนิดหน่อยโอเคเอาที่เราเป็น
อ่า โอเคได้แล้วก็ spin ก็ low spin นิดนึงใช่ป่ะไม่ได้มี spin มาก
แล้วไม้
ไม่มีส
โอเค
ระยะเราอันนี้โอเคแล้วใช่ไหมถึงอยู่แล้ว
carry นะ
ปกติก็ถึง
เอาไม่
โอเค
ปกติก็ถึง
ลองดูเอาเท่าที่เรารู้
โอเค
โอเค
ทำไมคิดว่ามันจะ fade
ไม่รู้อะเพราะว่า ทุกครั้งที่หนูตีในย่า
ไปเดินเดินดีกว่า
เดินไปหน้าใกล้
มาเลยอะ ทุกครั้งที่หนูตีในย่ามาเลยเวลา หนูจะเผื่อขวาเพราะว่าถ้ามันสูงมันก็จะลวกเข้าซ้ายแต่พอหนูตีปุ๊บมันปิ่น
อ่า มันชอบปิ้นขวา
ใช่มันปิ้นทุกลูกเลยที่ตีอะ
อือฮึ
ก็เลยแบบคิดว่ามันน่าจะ
แต่อย่างเมื่อกี้ detail คือมันมีว่าหนึ่งหน้ามันสูง
อืม
หน้าสูงแล้วกับเหล็กสั้นน่ะยากมากนะที่จะตีให้ fade ถ้าตี
ใช่
fade อะระยะน่าจะหายมีแบบ20ถ้าจะตี fade ในระยะอย่างนั้นนะมี15-20หลา
15 อะไรอย่างเงี้ยมีแน่
อย่างที่สองคือเวลาตีเหล็กสั้น lie angle มันจะมีผลเยอะมาก
อือฮึ
แค่หน้าสูงนิดเดียวมันจะเกี่ยวซ้ายได้เยอะเยอะกว่าลายที่เป็นแบบ
อืม
อืม
ระยะไกลแบบ200 200อะไรเงี้ยตีเหล็กยาวอะไรเงี้ย อย่างเมื่อกี้ก็คือหน้าสูงอ่ะ คือกะไว้แล้วอ่ะยืนเล็งอ่ะเรากะแล้วซ้ายอยู่แล้ว
อืม ใช่
เห็นแล้วดูแล้วคือไม่น่าจะ fade ได้อ่ะคือถ้า fade อย่างที่บอกถ้า fade ถ้าลูกออก fade คือสั้นเยอะๆเลยเมื่อกี้
อืมแล้วถ้าที่แบบตีเฟดเวลาแข่งอะเพราะอะไร
แต่เราตีโดนดีเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่แมตช์นี้เปล่าอันเนี้ยถามก่อนที่แบบ
จริงไหม
พอเราบอกว่ามาเลปุ๊บคือเรา fade เลยอ่ะ
ไม่มันแบบบางทีแบบลายมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมพี่คะ
มันยังไม่ค่อย ลายหรือ
แต่ว่าคือหนู
ว่าลายจมเรา fade จากลายจมหรือเปล่า
อาจจะด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น
พี่ว่าน่าจะจมกว่านี้
ผมว่าพอพี่คิดว่าเราอ่ะตีลายจมไปแล้วเราคือแบบ
จมแล้วก็
พอจมเราต้องตีกดอ่ะแล้วคือเราเวลาเป็นถ้าตีบี้เมื่อไหร่ลูกเราปิ้นอยู่แล้วอันนั้นเป็นสไตล์
อือฮะ อ๋อ
มันเป็นน่าจะเป็นเรื่องมุมมากกว่าเพราะลูกมันจม
ที่แบบ เป็น เรื่องมุมตีของเราอยู่
อย่างลูกเมื่อกี้มันแค่แบบ
มันไม่จมนะจริงๆแล้ว
แค่พลิกลงไปอยู่ในร่องนิดนึง
อือฮึ
ถามว่าสอดได้ไหมสอดได้ลูกเมื่อกี้สอด
อืม
แต่ว่าไม่พี่คิดว่าโดนปลายนิดนึงว่าหรือไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ไม่รู้แต่ถามว่าไม่เป็นไรอันนั้นเป็นเรื่องเทคนิคแต่วิธีการเลือกช็อตอ่ะ
หลัง
พี่คิดว่าเลือกค่อนข้างดี แต่ให้รู้ไว้ว่า โดยส่วนใหญ่เข้า rough เนี่ย spin มันจะน้อยอยู่แล้วแพลตีเรา speed ไม่ได้สูงมาก spin มันน้อยทีเนี้ยเราต้องไปดูว่า เฮ้ยในเมื่อลูกมัน spin น้อยเราจะใช้ประโยชน์กับมันได้ยังไงอย่างเนี้ย
Okay.
ทางเข้ามันไม่มีอุปสรรคอะไรเราก็สามารถเลือกระยะจุดตกที่ให้ตกด้านหน้าหน่อย
แล้วก็วิ่งเข้า
ใช่เพราะว่าด้านหลังเห็นว่ามีบ่อทรายเราก็ไม่เอา ตกปุ๊บวิ่งเข้าถ้ามัน release เข้าไปเราใกล้ไม่ใกล้เราอยู่ข้างหน้าเราพาแน่ อันนี้คือเกมที่พี่บอกว่าละเอียดแบบเนียนๆเราจะไม่มีโบกี้
ค่ะ
ยากๆแล้วพอเราตีมีโอกาสไปเรื่อยๆเราซ้อม chip putt ได้ดีขึ้นเบอร์ดี้ก็มา เกมเราต้องเป็นเนียนๆแบบนี้ ลูกสั้นเด็กๆนี่แทบไม่ต้องไปดูเลยคลิปมันดีเลย เยี่ยม โอ้ยไม่เลี้ยว ถามพี่นะระยะใดให้พวกเองนะหลุมเนี้ย เราเล่นเราลองยอมจิตใจเราให้แบบเฮ้ยมันเป็นหลุมยาวเราตีให้เน้นอยู่แฟร์เวย์ไว้ก่อนอย่าไปทำตัวเองให้มันเข้าอุปสรรคอะไรเงี้ย
Okay.
ตอนนี้ก็ผ่านมา 3-4 หลุมนะครับ ก็ได้บอก เกมรูปเกม game plan คร่าวๆนะครับ ให้เด็กๆเขาได้เข้าใจในการเลือกช็อตนะครับ แล้วก็การวางแผนการเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาตีลองเลือกกันเองสักพักหนึ่งนะครับ
Okay.
ให้เขาได้ลองคิดตัดสินใจแล้วเราก็ลองสังเกตดูนะครับ ว่ามีอะไรต้องเสริมอะไรตรงไหนนะฮะ ครับ
เคลียร์ให้หมดกัน
<laughs> เอาละครับ จบไป 9 หลุมนะครับ กับการที่ผมได้แชร์เทคนิคแล้วก็ไปปรับแต่งอะไรเล็กน้อยร่วมกับโปรปักนะครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ ช่วง 9 หลุมทีนี้
ช่วงเก้าหลุมแรก
9 หลุมหลังเนี่ยจะให้เอาลองมาใช้จริง ทีนี้ผมจะให้เด็กๆทั้ง 4 คนน่ะลุมผมนะครับว่า เอาสกอร์ที่ดีที่สุดมาเจอผมนะครับ ว่าใครจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน เดี๋ยวเอาไฮไลท์มาสวยๆมาให้ดูกันนะครับ ตี driver fairway กันหมดเลยครับทุกคน เอา driver มาหวดกันใหญ่เลยครับจะฆ่าผมให้ตาย ไอเด็กพวกนี้มันร้ายจริงๆร้ายจริง เอามันเห็นน้องตีตกจึ๊กอยู่กันหมดเลย ไปวิ่งโอ้โห กูพลาดได้ขนาดนี้ จบหลุมพา3แล้วนะครับ หลุมต่อมาเป็นพา4เดี๋ยวจะเอาเครื่อง TrackMan ลองมาตั้งดูนะครับ ว่าแต่ละคนมีค่า ของไม้ของลูกกอล์ฟการสวิงอะไรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ที่แท่น tee off ครับ นี่ครับมาดูค่า
เติมได้ดี
โอ้
โอเค แม่งไม่เลี้ยว เหงาเลย
โอ้
เฮ้ยได้28แล้วเนี่ย
อืม ต่อยต่อยอะไร นี่ครับตัวนี้
ไปดีกระบอกแรก
เอ้ยห่างเยอะ
ผ่านไป
โอ้โห โดนแล้วครับ
โอ้พันที่จัด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ครับก็มาถึงหลุมสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ก็ขาดตอนไปช่วงนึงครับ ผิดพลาดทางเทคนิคกับโทรศัพท์นิดหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ ให้น้องๆพัตต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มา เล่นเสร็จแล้วก็มาจับมือกันนะครับ ตอนจบนะครับ ขอบคุณครับ ครับ เยี่ยมมากวันนี้
ก็ขอบคุณด้วย
ได้ thank you ครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ถ่ายรูปหมูถ่าย
ครับผมครับยินดีมากๆเลยครับ นะครับนี่ครับ บทลงโทษของผู้แพ้
ครับอย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับ เฮ้ยได้20แล้วนะ
ก่อนชนะเราต้องแพ้ให้เป็นก่อนนะครับ
โอ้ยอย่าถ่ายครับ
เป็นไงบ้าง
พาไปคุยกับน้องทีละคนนะครับ
นี่ชื่อน้องไดนะครับ อายุเท่าไหร่
16ครับ
16 ปีนะ ก็ขึ้นมาเล่นแท่นโปรได้สักพักแล้ว วันนี้เป็นไงบ้างพอ มาตีเลยกับพี่แล้วได้อะไรไปบ้าง ไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ
ได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์
หรือว่าไร้สาระอะไรก็ว่าไปอ่ะ
ได้ก็ได้หลายอย่างอะไรที่ไม่รู้ก็ถามได้ประสบการณ์วิธีการเล่นเล่นยังไงโปรก็ช่วยสอนช่วยบอกครับ
ก็ประมาณนี้ครับ นี่ชื่อน้องแพรวนะครับ อายุเท่าไหร่ครับ
5ค่ะ
15 ปีนะครับ เป็นไงครับวันนี้
ดีค่ะ สนุก
สนุกได้ความสนุกเป็นหลัก
ได้ความสนุกใช่ สนุก
คนนี้ชอบสนุกนะครับ แล้วได้สาระไหมครับ
ได้ค่ะได้เกม
ได้เยอะไหม
ได้เยอะอยู่
เยอะอยู่แปลกๆนะฮะ
เยอะอยู่
อยู่นะครับ
โอเค
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เป็นไงครับพึกเดี๋ยวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 13 ครับ
13 ปีนะครับตีไกลมากครับเป็นไงวันนี้
วันนี้ก็สนุกดีครับ แล้วก็ได้วิธีวางแผนการเล่นว่าจะเล่นยังไงครับในวันนี้
โอเค ก็เลยเอามากินพี่
ครับ
ใช่ไหมโอเคเรื่อง
ครับ
ขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับนี่พีทครับอายุเท่าไหร่ครับ
13ครับ
13 ปีนะครับ รุ่นเดียวกับพึกนะครับ ก็แล้ววันนี้เป็นไงครับได้อะไรบ้าง
ก็ได้วิธีพัดครับ
ได้วิธีพัดนะ คนนี้มา2ทีได้พัด2ทีเลย นะถ้ามาอีกทีนึงแสดงว่าไม่ได้เรื่องแล้วพี่สอน
ถ้ามาอีกทียังถามเรื่องพัดอยู่นี่
ไม่ใช่แล้ว
ได้
โอเค แค่นี้
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ